แมนยู มึงโดนยิงนาทีบาปอีกแล้ว มึงจะบาปอะไรนักหนาวะ สองนัดติดต่อกันแล้วนะไอนาทีบาปเนี่ย พวกมึงไปทำบุญกันบ้างไหมฮะ ไปกันทั้งทีมเลย ให้เอริกเทนฮากเป็นคนนำสวด เพราะไอเนี่ยแค่ห่มผ้าเหลืองมันก็บวชได้แล้ว ดาโล มึงเป็นอะไร ต่อไปมึงไม่ต้องชื่อดาโลแล้วนะ มึงชื่อดารั่วจะเหมาะกว่า มึงก็รู้ว่าในเขตโทษนะมันอันตรายนาทีสุดท้ายนี่มันต้องระวัง กูเห็นมึงวิ่งตามเข้าไปกูคิดในใจฟาวชัวร์ฟาวชัวร์แม่งฟาวจริงๆ โอ้โหเสียจุดโทษอ่ะช่วงสุดท้ายอ่ะ ไอ้แม็กทอมอีกคน แม็กโทมิเน่ ลงมาก็แทนที่จะเปลี่ยนเกมแม่งเปลี่ยนทางบอลเข้าประตูตัวเองอีก โอ้ย กองเชียร์แมนยูอย่างกูจะเป็นไบโพล่าอยู่แล้ว เดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเสียใจเดี๋ยวได้เฮเดี๋ยวร้องไห้มึงไม่คิดถึงสภาพจิตใจแฟนบอลอย่างพวกกูบ้างเลยเหรอวะ เชลซีเขามีโคพาเมอร์แต่แมนยูของกูมีโกพามั่วกองหลังก็รั่วยิงมั่วๆก็เข้าตอนโดนนำ 2-0 ช่วงแรกกูเกือบหลับแต่มันก็ดันกลับมาได้ แต่พอมึงกลับมาได้คราวนี้แหละกูนอนไม่หลับเลยคือถ้ามึงจะกลับมาแบบเนี้ยมึงอย่ากลับมาอีกได้ไหมสุขภาพเด็กผีอย่างกูเนี่ยตอนเนี้ยแย่พอๆกับสภาพทีมที่กูเชียร์อยู่เลยแล้วนัดหน้าเจอพี่พรี่ลิเวอร์พูล กูขอดูแค่ครึ่งแรกแล้วกัน กูไม่อยากเป็นไบโพล่าอีก ด่านะ แต่ก็เชียร์ ทำไงได้ ก็รักแมนยูอะนะ